กรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับสมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทิฟ้าและโรงเรียนธุรกิจการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศ ไอ ที บี เอส เปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการพัฒนาบุคลากรด้านโลจิสติกส์รองรับธุรกิจขนส่งและการค้าระหว่างประเทศครับคุณสมชายบรรลือสนอผู้อำนวยการ ไอ ที บี เอส บอกว่างานด้านโลจิสติกส์นะครับเป็นธุรกิจลำดับที่สองที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะนำรายได้เข้าสู่ประเทศรองจากการท่องเที่ยวครับ
นะครับโควิดที่ผ่านมาธุรกิจบริการอื่นเนี่ยค่อนข้างมีปัญหา แต่โลจิสติกเราไม่มีปัญหาโลจิสติกเรากลับโต ประเทศไทยเราเป็น ฐานการส่งออก มีภาคอุตสาหกรรมมี อี อี ซี มีสารพัดอย่าง อีกนัยยะหนึ่งก็คือประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคนี้
แต่ก็ยังต้องการแรงงานอีกมากนะครับจึงได้ร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ
โดยเฉพาะที่ทำกับกรมเนี่ยนะครับกรมให้มาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คน ได้งานไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
รายได้ดีมีความมั่นคง
อยู่ในจุดคุ้มทุนเป็นอาชีพต้นๆของประเทศไทยครับที่มีรายได้ผลตอบแทนดีๆครับ
หลักสูตรธุรกิจการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศอบรมฟรีห้าสิบคนฝึกเสร็จมีบริษัทรอรับเข้าทำงานด้านโลจิสติกส์ทันทีครับ จากถนนลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีบริเวณปากคลองสามมีการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนเลียบคลองสามค้างคามากว่าสามเดือนแล้วครับ
ก็คือว่าเขาก็ทำถนนนะครับปรับปรุงใหม่หมดเลย แต่คือว่ากำหนดมันแค่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาแต่นี่มันเลยเวลามาแล้วครับมันเกิน ยี่สิบสอง ตุลาครับผม
อาคารพาณิชย์สิบแปดหลังปิดปิดเปิดเปิดเพราะไม่มีลูกค้าครับ
เอาป้ายไปตั้งเนี่ย ผมถึงขั้นไปรื้อป้ายออกเลยนะ ห้ามเข้าแต่จริงๆถามว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้นะ
เปิดทางให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการยังมีทางหลบทางเลี่ยงร้านค้าจะได้เปิดเป็นปกติครับ
จริงปกติขายได้วันละสองหมื่นเดี๋ยวนี้เหลือวันละสองพัน พี่มาตั้งตรงนี้ดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ยห้ามเข้าตรงเนี้ยดีกว่า
เขตชุมชน
เลี้ยวเข้ามาอ่ะลูกค้าวนออก อ่ะเข้าไม่ได้วนออกพี่มาตั้งนี้ดีกว่าเนี่ยเวิร์กเนี่ยยูเทิร์นได้เนี่ยออกได้หมดเนี่ย แล้วพี่ไปตั้งปากซอยทำไม
ช่วงถามแรงตอบแรงฟังหนุ่มน้อยสตาร์ทอัพร้านกาแฟ After November มีอะไรจะมาฝากถึงผู้รับผิดชอบโครงการเชิญรับฟังครับ
ขอเจ็บสักเดือนสองเดือนได้ไหม ไม่ใช่เจ็บสี่ห้าเดือนพี่เจ็บสองเดือนเนี่ยแค่แสนหนึ่ง แต่เจ็บสี่ห้าเดือนเนี่ยสามแสนเลยนะ แล้วก็ทำวันเว้นสองวันทำวันเว้นสองวันเนี้ย โอ้ย
ไม่ทำประชาพิจารณ์ไม่มีป้ายชื่อโครงการทำป้ายมาบอกไว้เสร็จ ยี่สิบสอง ตุลาคมแล้วก็มาทาสีทับตกลงจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้ครับบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะครับเจ้านายปูนปูน